ภาพไปยังว่าไอ้พรรคร่วมรัฐบาลแน่นปึก
การสร้างด่านศุลกากรแห่งใหม่ก็สืบเนื่องมาจากว่ามีปริมาณสินค้าเพิ่มสูงขึ้นมากนะครับด่าน ศุลกากรแห่งเดิมไม่สามารถรองรับได้นะครับจึงมีการ สร้างด่านศุลกากรแห่งใหม่นะครับในพื้นที่ประมาณ500ไร่นะครับ สร้างเสร็จตั้งแต่ปี
เพราะว่ามาเลเนี่ยเขา ไม่ได้ทำในส่วนของการทำด่านเขาไปพัฒนาด่านเก่า
คือ เดิมเนี่ยด่านมาเลยอยู่นี่ แล้วทำทางเข้า ก็จะทำเฟรมนี้นะท่าน จะให้ท่านดูตามเฟรม สำรวจพื้นที่ร่วมกันนะก็คือกั้นรั้วนี่ครับก็ทำเรียบร้อยแล้ว นะครับอันนี้ก็ขอสำรวจจาก
แน่นอนจริงๆเจ๊เรือง เจ๊เรืองถ้าเป็นร้อยเลยนะมีทะเบียนรถมาเยอะ
เลขสวยด้วย
นี่ประมูลจากดรไหมเนี่ย